สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องคนมักเล่นทุกท่านครับ ช่วงนี้ก็พักเรื่องหมูไฟไว้ก่อนเนาะครับ เข้าสู่โหมดการเลี้ยงหมูนะครับช่วงนี้ ก็ FC หลายๆท่านถามมากันหลายครับ ว่าหัวอาหารที่ผสมแล้วให้กินได้เลยบ่ ถ้าเป็นหมูใหญ่ให้กินได้เลยครับ แต่ถ้าเป็นหมูน้อยก็แนะนำให้อัดเม็ดก่อน เพราะว่าระบบการย่อยของหมูน้อยบ่ทันดีคือหมูใหญ่ครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดอาหารหมูแม่พันธุ์อุ้มท้องครับ นี่ก็หมูสาวครับเพิ่งผสมได้3 เดือน ท้องแรกก็บ่ทันใหญ่แห้งปานใดครับ ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับ ครับมาเบิ่งอาหารหมูสูตรบ้านๆครับ มาเบิ่งขั้นตอนการผสม เบิ่งว่ามีวัตถุดิบใส่หยังแหน่ วัตถุดิบรอบนี้ใส่เก้าอย่างครับ ใส่ห้ำอ่อนครับห้ำอ่อน30 กิโลกรัมครับ ใส่ลำหยาบครับลำหยาบ20 กิโลกรัมครับ ลำหยาบมีประโยชน์ครับช่วยเรื่องระบบการย่อยเฮ็ดให้หมูท้องบ่อืดครับ ย่อยอาหารง่ายนำครับ แล้วก็บ่อึดอัด ปลายข้าวครับ ผมใส่50 กิโลกรัมครับ อาจสิมีเสียงแทรกรบกวนแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าตอนถ่ายคลิปฝนตกนำครับ เสียงหมูแม่พันธุ์กินอาหารอาจดังรบกวนแหน่ครับ ตามด้วยกากถั่วเหลืองครับ13 กิโลกรัมครับ ตามด้วยปลาป่นครับ5 กิโลกรัม ตามด้วยแคลเซียมครับ 1 กิโลกรัม พี่มิกครับ ใส่พี่มิก4 ขีด ขั้นตอนต่อไปครับ DDGS ครับ 3 ขีด ตามด้วยเกลือครับ เกลือแกงนี่แหละครับ 3 ขีด รวมวัตถุดิบทั้งเบิด9อย่างครับ น้ำหนักรวมทั้งเบิด120 กิโลกรัมครับ ในการผสมครั้งนี้ ขั้นตอนต่อไปก็ผสมให้เข้ากันครับ คนไปคนมาพลิกไปพลิกมาให้เข้ากัน คนหลายๆรอบนะครับ ช่วงนี้ก็ราคาหมูก็พอไปพอมาอยู่เนาะครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านก็พออยู่ได้อยู่ครับ คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปในเด้อพี่น้อง ตอนนี้ลูกหมูทางพื้นที่ของท่านขายตัวละจักบาทครับ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ท่านขายหมูขุนได้กิโลละจักบาทก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนำแหน่เด้อครับ เพราะว่าราคาแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดราคาบ่เท่ากันครับ คนไปคนมาหลายๆรอบครับ ต้องใช้เวลานะครับในการคน เบิ่งไปเรื่อยๆครับ สูตรแม่พันธุ์อุ้มท้องกับสูตรแม่พันธุ์ให้นมกับผมใส่ตัวเดียวกันนี่แหละครับ ให้กินนำกันได้ครับ บ่มีปัญหาหยัง ช่วยประหยัดต้นทุนในการเลี้ยงครับ ดีกว่าเราซื้ออาหารสำเร็จ เฮ็ดเองเบิดบ่กี่บาทครับ ก็ยังบ่ทันเข้ากันดีปานใดครับตอนนี้ ต้องคนอีกแหน่อยู่ พลิกไปพลิกมาครับพลิกไปพลิกมาอีกรอบนี้ก็คือสิใช้งานได้แล้วล่ะครับเริ่มเข้ากันแน่แล้ว โอเคแล้วครับผม เริ่มใช้งานได้แล้วครับส่ำนี้ รอบนี้ผสมแล้วให้กินได้เลยครับแบบบ่ต้องอัดเม็ดครับรอบนี้ หมูสาวท้องแรกกำลังผสมได้3 เดือนครับนี่ ให้กินเวลาละ1 กิโลครึ่ง ให้กินเช้าแลงครับ ผมบ่ได้ให้กินหลายครับคุมน้ำหนักครับ ให้กินอ้วนหลายก็คลอดยากครับ มีปัญหาตอนคลอดมาเดี๋ยวยากอีกครับต้องลำบากล้วงอีก ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับเพื่อจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ อยากให้เฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์มาได้ครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้